สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวลาวสิมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับว่า อ่านหนังสือไทยให้พี่น้องฟังเนาะ ก็สิเอาเป็นหนังสือธรรมะเนาะ เพราะว่าเป็นหนังสือที่อ่านยาก เป็นแบบว่าอ่านยากหั้นแหละเนาะ สำหรับหนังสือ สำหรับแบบว่า ถือว่าอ่านยากเนาะ โตหนังสือธรรมะก็ยากหลายเติบอยู่ สิมาอ่าน ลองอ่านหนังสือไทยให้พี่น้องฟังเนาะ มื้อนี้ ลงคลิปก่อนๆ นั้น ลงคลิปมื้อวานนี้เนาะ มันกะปิดความคิดเห็น เปิดเท่าใดเทื่อก็ปิดเนาะ จักมันเป็นอิหยัง ข้อยก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังเนาะ ข้อยเปิดตั้งสี่ห้าเทื่อพู้นเนาะ จั่งเปิดได้ บ่เข้าใจยูทูบเนาะ ว่าเป็นหยังจั่งปิดความคิดเห็นของข้อย แล้วก็มื้อนี้ก็อยู่บ้านกับแม่ กับพ่อปู่เนาะ แม่ย่า แฟนไปเฮ็ดงาน น้องแป้งไปโรงเรียน สิมาอ่านหนังสือให้พี่น้องฟัง นี่ เอ้ย มันแบบว่ามันกลับหลังเนาะ เพราะว่ามันเป็นกล้องหน้าหั้นนะ พุทธวจนะเนาะ หนังสือเรื่องทาน สิลองอ่านภาษาไทยให้พี่น้องฟังเนาะ แล้วก็มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เนาะ อยู่ในคลิปเก่า เพิ่นก็บอกว่า หลายคนก็บอกว่าให้คลอดอยู่นี่ หลายคนก็บอกว่าให้เมือบ้านก็ดีเนาะ ก็ขอบคุณขอบใจที่มาเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง แล้วก็บ่ฮู้บ่แน่บ่นอนเนาะว่าสิอิหยังจั่งใด ก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เนาะ เฮาสิเข้าเรื่องเลยเนาะ มื้อนี้เฮ็ดคลิปคนเดียว เป็นกำลังใจให้ช่องสาวลาวเว้าไทยแหน่เด้อพี่น้อง สิลองอ่านหนังสือให้พี่น้องฟังเนาะ ครั้งแรกเลย อ่านหนังสือไทย อ่านผู้เดียวมันก็สิบ่เป็นตาหัวปานใดเนาะ เพราะว่าน้องแป้งก็บ่ทันเลิกงานนะ สิลองอ่าน ถ้าผู้ใดอยากได้คลิปต่อไปก็คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ สิอ่านหนังสือเรื่องทานเนาะ พุทธวจนะ นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ บางโตมันก็อ่านยากเนาะ <coughs> บางโตมันก็อ่านง่าย แล้วก็สิบอกพี่น้องว่า เป็นหยังคนลาวจั่งอันนั้น อ่านหนังสือไทยออกเนาะ กะอ่านออกมาตั้งแต่น้อยแหละเนาะ เพราะว่าเบิ่งโทรทัศน์ไทยจั่งซี้นะ แล้วก็เวลาฟังเพลงก็ฟังเพลงไทยจั่งซี้ ส่วนมากเนาะ ส่วนมากสิฟังแต่ไทยส่วนหลาย ก็เลยจื่อเนาะ เวลาเขาเขียนเขาฮ้องเพลงหั้นนะ แล้วเขาก็สิเขียนนำเนาะ เขียนเป็นหนังสือนั่นนะ เราก็เลยอ่านได้ ได้จื่อนะ ใช้สมอง ใช้ความชินนั่นแหละ มันกะ เราเห็นอยู่บ่อยบ่อยเราก็จื่อโดยอัตโนมัติเนาะ นี่กะข้อยกะอ่านบ่ออกดอก ถ้าบ่เคยฟังมาเนาะ เพราะว่าพุทธวจนะข้อยก็ฟังซุมื้อเนาะ กะอ่าน ถ้าว่าบ่ฟังมาก็คือสิอ่านบ่ค่อยออกปานใดเนาะ แต่บางโตก็อ่านบ่ออก เอาเข้าเรื่องเลยเนาะ ผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจเนาะ ให้ของที่พอใจก็ได้ของที่พอใจเนาะพี่น้อง ผู้ให้ที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจ ผู้ให้เครื่องนุ่งห่ม ที่นอน ข้าวน้ำ ปัจจัย มีประการต่างๆ ด้วยความพอใจในทาน ผู้ประพฤติตรง ประพฤตินี่มันก็แบบว่า มันก็ ถ้าเราบ่ฟังมานะ เราก็อ่านบ่ออกดอกเนาะ เพราะว่ามันหลายโตหั้นนะ แล้วมันก็บ่คือภาษาลาวเนาะ มันก็ต่างกันหลายเติบเนาะ นี่เราจื่อด้วยการฟังมา เราก็เลยจื่อตัวอักษร แต่สิให้ไปเขียนน่ะ เขียนบ่เป็นเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเขียนบ่เป็นน่ะ บ่รู้ อ่านออกแต่เขียนบ่เป็น เขียนบ่เป็น แต่คำง่ายง่ายน่ะเขียนเป็น แต่อย่างเช่น ประพฤติ ประพฤตินี่ สิเขียนบ่เป็น ถ้าสิให้นึกว่าเขียนน่ะ เขียนบ่เป็นเนาะ อาจสิต้องเว้าความเสียงจั่งสิเป็นนั่นแหละ ประพฤติตรง สิ่งของที่ให้ไปแล้วย่อม เอ้ย ให้ไปแล้วนั้นย่อมเป็นของที่บริจาคแล้ว สละแล้ว ไม่คิดเอาคืน ผู้นั้นเป็นสัปบุรุษ ทราบชัดว่าพระอรหันต์ พระอรหันต์เปรียบด้วยนาบุญ คือแบบว่า ตอนเราอ่านในใจหั้น เราก็อ่านคล่องคล่องเนาะ แต่พอมาอ่านออกเสียงจริงจริงน่ะ มันก็แบบว่าติดติดขัดขัดหั้นนะ มันแบบว่าบ่คือเราอ่านในใจ เราอ่านคนเดียวจั่งซี้นะ มันก็ต่างกันเด้อพี่น้อง มันบ่ได้คือกัน บริจาค อาจสิบ่เข้าใจเนาะ ข้อยอาจสิเว้า สิ่งที่บริจาคได้ยากเนาะ ชื่อว่าให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจ ผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจ ผู้ให้ของที่เลิศย่อมได้ของที่เลิศ ผู้ให้ของที่ดีย่อมได้ของที่ดี ผู้ให้ของที่ประเสริฐย่อมได้ของที่ประเสริฐ นรชน นรชนนี่เฮาก็ ถ้าเฮาบ่ฟังมาเฮาก็อ่านบ่ออกเนาะ มันมีนอหนู รอเรือเนาะ ชอช้าง นอหนูเนาะ <laughs> ฟังมาก็เลยอ่านออกเนาะพี่น้อง นรชนนั่นแหละเนาะ บ่ฮู้ว่าอ่านจั่งซี้หรือบ่เนาะ แต่ว่าถ้าอ่านบ่ถูก อ่านผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง คอมเมนต์ได้เด้อ นรชนให้ของที่เลิศ ให้ของที่ดี และให้ของที่ประเสริฐ นรชนนั้นจะบังเกิด ณ ที่ใดๆ ย่อมมีอายุยืนมียศดังนี้เนาะ เฮาก็สิอ่านผ่านๆ ไปเรื่อยๆ เนาะ เฮาบ่ได้อ่านเบิดเนาะ เพราะว่าข้อยติ๊กไว้ว่าข้อยสิอ่านคำใดหั้นนะ วิบากของคนตระหนี่และไม่ตระหนี่เนาะ วิบากของคนตระหนี่ก็คือ ภาษาลาวก็คือขี้ถี่นั่นแหละเนาะ ขี้ถี่ขี้เหนียวจั่งซี้แหละเนาะ อันภาษาไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าตระหนี่เนาะ หรือว่าก็สิภาษาไทยเอิ้นน่ะเนาะ ข้อยสิอ่านวิบากของคนตระหนี่เนาะ อ่านหน่อยเดียวก็ 8 นาทีแล้ว ไวอีหลี เทวดาถามเนาะ ทูลถามว่า ชนเหล่าใดในโลกนี้เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่น เขาดีแต่ทำการกีดขวางคนอื่นผู้ให้อยู่ วิบากของคนพวกนั้นจะเป็นเช่นไร สัมปายา อ่านบ่ออก สัมปายาภพบ่ คือขอโทษเด้อพี่น้องถ้าอ่าน <laughs> บ่ถูก พอเราอ่านจริงๆ แล้วเราอ่านบ่ออกเด้อพี่น้อง ส่ำใดส่ำหนึ่งนะ สัมปายาภพบ่ ของเขาจะเป็นเช่นไร ຄືຂ້ອຍອ່ານບໍ່ອອກເນາະ ຂ້ອຍກໍຊິຂ້າມໄປເນາະ ກໍຊິບໍ່ອ່ານຊັດເຈນນັ້ນແຫຼະ ປະມານພົບນັ້ນແຫຼະເນາະ ພົບຊາດນັ້ນແຫຼະເນາະ. จะเป็นเช่นไร ข้าพระองค์มาเพื่อทูลถามพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาค ไฉนข้าพระองค์จึงจะรู้ความข้อนี้เนาะ เทวดาถามพระพุทธเจ้าเนาะ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบเนาะ ชนเหล่าใดในโลกนี้เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่น ขี้เหนียวนั่นแหละเนาะ ขี้ถี่นั่นแหละ ดีแต่ว่าเขาทำการกีดขวางคนอื่นเหล่าอื่นผู้ให้อยู่ คนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรกเนาะ กำเนิดเดรัจฉาน หรือยมโลก ยมโลก หรือว่านรกຫັ້นแหละเนาะ แต่ว่าเพิ่นเขียนยมโลกให้ เขียนแต่ยอยักษ์กับมอม้าเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งซี้หรือบ่เนาะ ยม บ่ฮู้ว่าเพิ่นอาจสิบ่ได้เขียนแนวนี้เนาะ ข้อยสิอ่านตามที่ข้อยเข้าใจเด้อ แต่ว่าอาจสิบ่แม่นแนวนี้เนาะ หรือยมโลกเนาะ ยม ถ้าข้อยอ่านนะ <laughs> มันก็สิเป็นยม ถ้าหากถึงความเป็นมนุษย์ก็เกิดในสกุลยากจน ซึ่งจะหาผ้าอาหาร ความรื่นเริง ความร่าเริง และความสนุกสนานได้โดยยาก คนพาลเหล่านั้นจะต้องประสบสิ่งใด ผู้อื่นเขา จะต้องประสบสิ่งใดแต่ผู้อื่นเขาย่อมไม่ได้แม้แต่สิ่งนั้น คือหวังสิ่งใดก็บ่ได้หั้นแหละเนาะ ความปรารถนาของเขานั้นเป็นผลในภพนี้และภพหน้าก็ยังเป็นทุคติอีกเนาะ ปรารถนาแบบว่า ปรารถนาสิ่งใดก็บ่ได้หั้นแหละเนาะ อันนี้แปลเป็นภาษาลาวเด้อพี่น้อง ปรารถนาก็บ่ค่อยได้ดังปรารถนาจั่งซี้นะ ความตระหนี่หั้นเนาะ มีผลแก่ปัจจุบัน แล้วก็ตอนตายไปนำอีก นี่ ตัวนี้หาแบบว่าผู้ให้เนาะ ผู้ให้ทานนะ ก็แต่ข้าพระองค์ผู้เจริญ คำพระพุทธเจ้าแท้ๆเลยพี่น้อง แบบว่าเป็นคำที่ออกจากปากพระพุทธเจ้าแท้ๆเลยเนาะ พุทธวจนะเนาะ ถ้าผู้ใดอยากฟังอยากศึกษากะอยู่ใน YouTube มีเนาะ เต็มเลยเนาะ เข้าไปศึกษาเข้าไปฟังได้เนาะ ได้สิรู้หลายอย่างเนาะ ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนหยัง เพิ่นสอนเบิดทุกอย่างเนาะพี่น้อง พระพุทธเจ้า การขี้การเยี่ยวการเว้าการจาทุกอย่างที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนาะ ก้าวแรกที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วแหละ เราควรเฮ็ดโตแนวใด เพิ่นสอนเบิดเนาะ ถ้าผู้ใดมีดวงตาเห็นธรรมได้ธรรมะ เข้าใจธรรมะเนาะ สิรู้เนาะ ชนเหล่าใดในโลกนี้ ข้อยอ่านลัดเอาเลยพี่น้อง ตัวนี้บ่อ่านเบิด พระผู้มีพระภาคตอบเนาะ ตอบ ชนเหล่าใดในโลกนี้ได้เป็นมนุษย์แล้ว รู้ถ้อยคำปราศจากความตระหนี่ คือรู้ว่า รู้ถ้อยคำแบบว่าบ่ขี้ถี่นะเนาะ เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์เนาะ เป็นผู้มีความเคารพแรงกล้าเนาะ การเคารพก็ต้องแรงกล้านะเนาะ แบบว่าศรัทธา แบบว่าศรัทธาพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวจั่งซี้นะ บ่เอาไผ บ่เอาไผนั่นแหละเนาะ ก็คือความศรัทธาอย่างแรงกล้า เราก็สิศึกษาแต่คำพระพุทธเจ้าเนาะ เราสิบ่เอาคำคนอื่น ย่อมปรากฏ ใจและแรงกล้า ชนเหล่านี้ย่อมปรากฏในสวรรค์อันเป็นอุบัติ หากถึงความเป็นมนุษย์ย่อมเกิดในสกุลมั่งคั่ง ได้ผ้าได้อาหารความรื่นเริงและความสนุกสนานโดยไม่ยาก พึงมีอำนาจแผ่ไปในโลก เอ้ย ในโภคทรัพย์ โภคทรัพย์กะ ถ้าว่าเราบ่ฟังมาเราก็สิอ่านบ่ออกเนาะ เพราะว่าเพิ่นเขียนหลายเนาะ เป็นภาษาไทยอะเนาะ มันบ่คือกับภาษาลาวหั้นนะ โภคทรัพย์ที่ผู้อื่นหาสะสมไว้ บันเทิงอยู่ใน บันเทิงอยู่นั่นเป็นวิบากในภพนี้ ทั้งภพหน้าก็เป็นสุขเนาะ ถ้าแบบว่ามีมาตั้งแต่ชาติก่อนนะ ก็สิมีโภคทรัพย์เนาะ สิเกิดในตระกูลคนรวยว่าซั้นซะ เฮานี่คือข้อยหรือจั่งซี้ก็อาจสิเคยตระหนี่มาหลายเนาะ จั่งเกิดมาจน อ่านต่อไป ทรัพย์ในวินัยที่สอง อันนี้ทรัพย์เนาะ ทรัพย์แบบว่าทรัพย์ในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเนาะ ถ้าว่าเรามีลักษณะแบบนี้ก็คือเรามีทรัพย์แล้วเนาะ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บอกว่าเรามีทรัพย์ โอ้ หลายนาทีแล้วพี่น้อง ก็สิอ่านแค่นี้ให้พี่น้องฟังพอเนาะ เพราะว่ามันก็หลายนาที แต่ว่าข้อยติ๊กไว้ให้อ่านน่ะหลายอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าไผอยากฟังอีกก็คอมเมนต์เด้อพี่น้อง ก็คือสิบ่มีไผอยากฟังหรอกเนาะ อ่านซับก่อน ให้มันจบเนาะ จบแล้วก็สิปิดคลิปเลย ภิกขุทั้งหลาย ทรัพย์ห้า ภาษาอันนี้เด้อ ภาษาแบบว่า ภาษาไทยโบราณน่ะนะ ข้อยอ่านบ่ออกเนาะ มันก็เป็นภาษาลาวคือกันเนาะ ภาษาลาวสมัยก่อนก็เป็นแนวนี้เนาะ ภาษาลาวกับภาษาไทย ที่มันเป็นเลข 1 โบราณ เลข 2 โบราณ <laughs> ข้อยแต่กี้ข้อยจื่อเบิดฮอดเลข 10 ตอนเรียน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่จื่อเนาะ อ่านบ่ออก ต้องนับเอาจั่งอ่านออก มันสมองเลอะเลือนไปเบิดละ <laughs> ภิกขุทั้งหลาย ทรัพย์ห้าประการเหล่านี้มีอยู่ ห้าประการเป็นไฉน ทรัพย์คือศรัทธา ทรัพย์คือศีล ทรัพย์คือสุตตะ ทรัพย์คือจาคะ ทรัพย์คือปัญญาเนาะ นี่คือถ้าเรามีแบบนี้ครบห้านี่ ก็คือเรามีทรัพย์แล้วเนาะ มีทรัพย์ในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเนาะ ก็คือเราบ่จนเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ทันมีก็ลองไปศึกษาเด้อพี่น้อง ลองไปหา <laughs> แต่ข้อยน่ะมีอยู่เนาะ มีแต่อาจสิบ่หลายเนาะ บ่ทันเข้าใจหลายปานใด ก็สิจบคลิปซะเนาะพี่น้อง เพราะว่า แต่ว่าถ้าศัพท์นี่มันหลายเนาะพี่น้อง ศัพท์ของ มันมีวินัย 1 วินัย 2 ถ้าผู้ใดอยากฟังก็คอมเมนต์เด้อพี่น้อง สิมาอ่านให้ฟังต่อ แต่คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง หลายนาทีแล้วเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องสาวลาวเว้าไทยแหน่เด้อ แล้วกะวันมื้ออื่นเนาะ อื่นวันเสาร์กะสิพาน้องแป้งไปกินหมูกระทะเนาะ ที่ FC ฝากเงินมาให้นั่นแหละเนาะ กะสิพาพ่อแม่ครอบครัวไปเนาะ เพิ่นมาให้ 2,000 นั่นแหละ กะสิไปกินอยู่ร้านเอา เป็นจั่งใดพี่น้องอ่านหนังสือไทย <laughs> บางเทื่อกะอ่านออก บางเทื่อกะอ่านบ่ออกเนาะ พออ่านจริงๆ แล้วเฮากะบ่คือเฮาอ่านในใจเนาะ อ่านในใจเฮาสิอ่านได้จั่งซี้นะ พออ่านจริงๆ แล้วมันกะเกอะๆ กะๆ สำหรับคลิปนี้กะสิจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจ ลองอ่านให้พี่น้องฟังครั้งแรกเนาะ ย้านพี่น้องรำคาญ กะสิจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ